เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังคงอยู่ในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับซึ่งตามที่เราได้พูดคุยกันไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเด็กที่เกิดนะครับสามารถไปลงทะเบียนรับเงินในการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดซึ่งจะได้รับในอัตราเดือนละ600 บาทไปจนครบอายุ6 ปีนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับว่าจะต้องมีรายได้เฉลี่ยในครัวเรือนนะครับรายได้เฉลี่ยเนี่ยคนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ทีนี้นะครับนอกจากในเกณฑ์รายได้เนี่ยก็จะต้องมีผู้รับรอง2 คนด้วยนะครับรับรองว่ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์และมีคุณสมบัติจริงๆทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการรับรองเนี่ยใครบ้างสามารถจะรับรองให้ครอบครัวที่มีเด็กที่เกิดใหม่เนี่ยสามารถที่จะรับเงินเดือนละ600 บาทไปจนครบอายุ6 ปีนะครับใครบ้างที่สามารถจะรับรองได้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับครับในระเบียบกรมกิจการเด็กและเยาวชนว่าด้วยการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดพ.ศ. 2562 เนี่ยได้กำหนดไว้นะครับ ในการรับรองเด็กเนี่ยนะครับในข้อ 9 การรับรองเกี่ยวกับคุณสมบัติของเด็กเนี่ยนะครับจะต้องมีผู้รับรอง2คนซึ่งประกอบด้วยดังนี้นะครับวงเล็บ1นะครับผู้รับรองคนที่1ได้แก่อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนเมืองพัทยาอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะครับหรืออสมเนี่ยสามารถรับรองได้ คณะกรรมการชุมชนของกรุงเทพมหานครก็ได้นะครับซึ่งปฏิบัติงานในหมู่บ้านหรือชุมชนที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้น กรณีกรุงเทพมหานครหากไม่มีผู้รับรองคนที่1ให้ข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งในระดับปฏิบัติการขึ้นไปหรือเทียบเท่าที่ปฏิบัติหน้าที่ในกรุงเทพมหานครเป็นผู้รับรองได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้รับรองคนที่1นะครับก็ได้แก่อพม.หรืออาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านชุมชนหรืออสม.1 คนในการรับรองนะครับ วงเล็บ2ก็คือผู้รับรองคนที่2ได้แก่ ประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำตำบล ประธานชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการของสถานบริการสาธารณสุขในตำบล ข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นที่ดำรงตำแหน่งในระดับปฏิบัติการขึ้นไป หรือเทียบเท่าที่ปฏิบัติหน้าที่ในท้องที่หรือท้องถิ่นแห่งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้รับรองคนที่2ก็ได้แก่ประธานอพม.ประจำตำบล นะครับ หรือจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับ หรือข้าราชการของสถานบริการสาธารณสุขในตำบล นะครับในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือข้าราชการหรือพนักงานของท้องถิ่นที่ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ระดับปฏิบัติการขึ้นไป ก็สามารถรับรองได้นะครับ ต่อมานะครับข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นใน ผู้รับรองคนที่2เนี่ยต้องมิใช่ข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่นที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในการรับลงทะเบียนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ การรับรองเด็กที่มีคุณสมบัตินะครับ จะรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ ซึ่งจะต้องมีรับรอง2คนด้วยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ ในเรื่องของข้อสงสัยในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนในการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเนี่ยก็มีประเด็นสงสัยอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ